Hello สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ของช่อง Jo & Nes ชื่อ ซีรีส์ว่าฉันมีเล่มนี้ด้วยว่าแก จริงๆแล้วมันชื่อเต็มๆที่เราอยากจะเรียกมันคือ ฉันมีเล่มนี้ที่บ้านด้วยว่าแก คืองี้ไอซีรีส์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาคือเมื่อวันก่อนเราจัดชั้นหนังสือที่บ้านใช่ป่ะ ที่บ้านเราจะมีหนังสือประมาณ 30,000 ถึง 40,000 เล่มแหละ แล้วก็ห้องสมุดที่จัดครั้งก่อนเนี่ยมันเป็นห้องสมุดหนังสือเก่า ชั้นที่จัดคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นชั้นหนังสือ รวมเรื่องสั้นแบบแนวรักโรแมนติกอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆมันก็มีเล่มนี้ ชื่อหนังสือว่าเก็บฝันหล่นลงมา พอยคือเล่มนี้มันไม่ใช่หนังสือรวมเรื่องสั้น แต่มันเป็นหนังสือรวมบทกวี ซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังแหละมันคือหนังสืออะไรเนาะ แต่ว่ามันเป็นหนังสือที่เราอ่ะหามันมานานเพราะคิดว่ามันหายไปแล้ว หนังสือรักของเราเดี๋ยวจะเล่าว่าทำไม ดีใจอ่ะได้เจอเก็บฝัน ไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆคนไหนรู้จักหรือตามทันหนังสือเล่มนี้ไหม หนังสือเล่มนี้มันพิมพ์ปี 2527 หมายความว่าปีนี้ปี 2567 ก็คือ 40 ปีแล้วอะรักมากรักสุดใจเลยเอามาเป็นเล่มแรกของซีรีส์นี้ซะเลย ฉันมีเล่มนี้ด้วยว่าแกเก็บฝัน แล้วฉันก็มีเก็บฝัน2แล้วฉันก็มีเก็บฝัน3เก็บฝันเนี่ย เอาจริงๆที่เราจำได้แล้วกันข้างในมันจะเป็นรวมบทกวีเว้ยเช่นแบบว่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังมันเรียบแต่แฝงความถั่งโถมมันคลุ้มคลั่งแต่มีความอ่อนโยนจะอยู่ณที่ใดมันจะโลดแล่นเข้าหาราวกับปิติกับการมาเยือนข้ารักความซื่อสัตย์ของมันแต่เกลียดความแปรปรวนแห่งมัน ทะเลคนเขียนชื่อธราทิพย์เนาะแล้วก็มันมีรูปประกอบของคุณสุรศรีกุลวงศ์อันนี้คือหนังสือของแพรวเนาะเมื่อก่อนเนี้ยหนังสือ magazine เช่นแบบว่าแพรวแพรวสูตรดิฉันพลอยแกมเพชรจะมีหน้าหนึ่งเว้ยเป็นกรเปล่าให้ คนทั้งบ้านนี่แหละหรือใครที่อยากเป็นนักเขียนนะส่งไปมีอีกหน้าหนึ่งเป็นรูป illust อะหรือว่าจะสมัยก่อนก็อาจจะเป็นวาดมือบ้าง painting บ้างหรืออะไรใดหรือรูปกราฟิกบ้างอะไรเงี้ยเช่นรูปทะเลอย่างเงี้ยเนาะเข้าใจว่าเก็บฝันเนี่ยเหมือนรวบรวมหน้าพวกเนี้ยแล้วก็เอามารวมเล่มทีนี้ความเจ๋งอะความกรี๊ดของเราอะมันไม่ใช่แบบว่าหน้าบทกวีอย่างนี้เนาะแต่มันคือหน้าแบบนี้ ซึ่งมันคือมันจะมีเป็นหน้าเปล่าให้เราเขียนอะไรก็ได้ลงไปอะไรเงี้ยเคยเขียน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 อยู่ในหนังสือเล่มนี้ตลอดเป็นบทกวีของตัวเองอ่ะเอาจริงป่ะ จำไม่ได้เลยว่าเขียนอะไรลงไปแน่ๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าปี27น่ะน่าจะอยู่สักประมาณม.3 อ่ะนี่คือเขียนกรม.ต้นของโจ้อ่ะคิดดูแล้วกันเดี๋ยวอ่านให้ฟังอันนึงเดี๋ยวสนุกดีพูดมาแล้วก็อายแล้วเนี่ยดวงใจจำพรากต้องจากเธอไกลห่วงหาอะไรถึงเธอผู้เดียวเธอเป็นที่รักฉันมักเฝ้ามองดวงหน้าเธอฟ้องรักฉันเช่นกันแต่ความจำเป็นภาคเธอและฉันต้องจากไกลกันอำลาอาวรณ์อุ้ย <laughs> อายนะเนี่ย นี่คือบทกลเปล่าที่โจ้เขียนตอนม.3 อ่ะเนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงคิดถึงหนังสือเล่มนี้มากเพราะมันเป็นหนังสือที่มันมีลายมือของเรากลของเราที่เราเขียนเอาไว้ตอนม.3 เว้ยซึ่งม.3 อ่ะมันก็จะเด๋อๆอย่างนี้แหละแบบดวงใจจำภาคอะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็นะเดี๋ยวกำลังจะดูว่าตอนนั้นน่ะไอ้โจ้คนนั้นมันคิดอะไรนี่ยังไม่ได้แบบเอามาอ่านดีๆเลยนะเดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันเนี่ยมีการแบบว่ากราฟิกแบบว่ามีสีๆอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังน้ำหวานใส่น้ำแข็งสีสวยและสดใส ไม่นานน้ำแข็งละลายไป สีสวยที่เคยสดใส พลันต้องมาลายเหลือไว้แค่ความจืดจางแหมแกชื่อแบบว่ามีชื่อบทกวีหรือในปากกาไม่รู้เขียนว่าน้ำหวานอะแล้วก็แบบว่ามีขีดขีดอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีกรของเราใช่ป่ะสลับกับแบบว่ากรของคนอื่นแล้วก็มีแบบว่ามีรูปสวยๆอย่างเงี้ยอยู่เต็มหนังสือไปหมดอะที่กรี๊ดอะเพราะว่าแกฉันมีเล่มนี้แล้วว่าหนังสือที่ฉันเขียนในกรเปล่าไว้เต็มเล่มเลยอะอย่างอันนี้โจ้เขียนฉันเกือบเคยเอ่ยคำว่ารักแต่เธอเฉยเมยเสียจนฉันกลัวต้องทนเจ็บคนเดียวบัดนี้ฉันดีใจที่เก็บคำนั้นไว้ใน รอยลึกของหัวใจที่เธอไม่สามารถขุดมันขึ้นมาใหม่ต่อไปสำหรับเธอแหม หนังสือเล่มนี้ชวนให้เราคิดถึงสมัยเราอยู่ม.ต้นเนาะสมัยนั้นก็คือนั่งข้างเพื่อนคนหนึ่งก็คือมันก็หล่อสุดในห้องแหละเอาจริงอะสมัยนั้นน่ะก็ไม่ได้แบบ in love ขนาดนั้นแต่มันนึกออกปะเด็กม.3 ที่มันแบบว่าไม่มีใครให้จิ้นอ่ะก็จิ้นมันแถวแถวห้องนั่นแหละมันก็เจอเพื่อนแถวๆนี้ก็จิ้นแบบว่าอยากมีแฟนบ้างเนอะเพื่อนรักกันอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แถวๆนั้นอ่ะก็คงมาผุดมาโผล่อยู่ในกลรักต่างๆนานาที่เขียนอยู่ในนี้ครั้งหนึ่งนานมาแล้วฉันเคยภาคภูมิใจในตำนานรักตำนานที่ยิ่งใหญ่ของเขาและเธอ วันนี้ฉันมีสิทธิ์หรือที่จะโมโห ถึงฉันจะผิดหวังหรือเสียใจเพียงไรสำหรับฉันมันก็เป็นได้แค่เท่านั้นคนอื่นแม้น้องจ้อ <laughs> โคตรชอบอะคือพอโตแล้วความเด๋อด่าแบบเนี้ยก่อนเมื่อกี้นะมันพูดว่าแบบยินดีกับเธอนะที่เธอมีแฟนแล้วก็แบบว่าวันเนี้ยเธอสองคนมีปัญหากันแต่ฉันน่ะมีสิทธิ์อะไรเหรอแม้แต่จะแบบโกรธเคืองหรือว่าแบบเสียใจฉันไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเพราะว่าฉันเป็นแค่คนอื่นโอ้โห ไม่เบานะคุณโจ้ <laughs> เกิดมาเป็น ผู้ใหญ่นานมากไม่ได้เขียนอะไรแบบนี้นานมากเราเลยจุดอายกับสิ่งพวกนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันดีเหมือนกันเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เคยแกล้งแกล้งตกหลุมรักใครแกล้งแกล้งอกหักแกล้งแกล้งเป็น นักเขียนเขียนกลลงไว้ในสมุดอ่ะจริงๆแล้วเราอ่ะมีอีกเยอะอยู่ในสมุดโน้ตนู่นนี่นั่นแต่ว่าเก็บฝันเนี่ยเป็นเล่ม แรกๆที่เป็นวัยรุ่นจริงๆเขียนมาตั้งแต่ตอนประถมแล้วแหละแต่ว่าตอนเก็บฝันเนี่ยราวๆแบบมันเหมือนแบบฮอร์โมนอะเด็กม.ต้นอะนึกออกปะแล้วแม่งแบบว่าตกหลุมรักใครปลอมๆอะตอนนั้นก็แบบจริงจังแต่สิ่งที่เขียนอ่านดูเนี่ยรู้เลยว่าไม่ได้เขียนถึงใครแบบ be specific ถึงใครแต่รู้ว่าน่าจะแบบฝันถึงแบบจินตนาการตัวเองมีคนรักสักคนนึงแล้วก็อกหักแล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวเพราะว่ากลอนคนอื่นเว้ยแม่งเป็นงี้เกือบงั้นเลยอย่างเช่นนี่คืออ่านกลอนคนอื่นนะทะเลดอกไม้เป็นของฉันล่องลอยอยู่ในทะเลดอกไม้อันกว้างใหญ่ ซาบซึมในทุกอนูของกลีบดอกและผลิบานออกรับละอองแห่งรักอย่างมิรู้สิ้นสุดและโรยราของคุณเคียงน้ำซึ่งแบบว่าป่านนี้คุณเคียงน้ำน่าจะลูก7แล้วอะแล้วก็มีแบบว่ารูปประกอบเก๋ๆอย่างเงี้ยตื่นเต้นกับหนังสือเล่มนี้มากขนาดที่เฮ้ยแม่งเป็นไอเดียที่ดีเว้ยแบบว่าเดี๋ยวเราจะเอาหนังสือในบ้านที่เราลืมไปแล้วพวกเนี้ยมาคุยในซีรีส์นี้แหละมีหนังสืออีกเยอะมากคือ feel เหมือนอย่างงี้คนที่อยู่ในบ้านที่มีหนังสือเยอะๆเหมือนหนัง Toy Story อ่ะที่แบบหนังสือที่อยู่บนชั้นเนี่ย มันเหมือนเขาเวลาเราเดินผ่านอ่ะฉันก็จะอายเขานิดหน่อยว่าเธอ ลืมฉันไปแล้วเหรอที่เราแบบว่าเคยหอบหิ้วกันไปอ่านตามแบบชายหาดริมทะเลอะไรเงี้ยทำไมเดี๋ยวนี้เธอไม่หยิบจับฉันขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนมีเสียงอย่างเงี้ยเรียกร้องอยู่เบาๆว่าหยิบฉันสิหยิบฉันสิอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าซีรีส์เนี้ยจะทำให้บ่อยๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะทำหนังสือแบบเอาให้หมดบ้านเลยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกมันเยอะมากแต่ว่าแบบอยากเอาหนังสือที่แปลกๆหรือที่เราหมายถึงโจ้ลืมไปแล้วว่าเฮ้ยแกฉันมีเล่มนี้ที่บ้านด้วยว่าแกแบบว่าอย่างเงี้ยอย่าเอาหนังสือที่แบบค่อนข้าง personal มากๆว่ามันเคยมีประสบการณ์ที่ดีกับเราแล้วเราลืมเขาไปแล้วหรือบางเล่มที่เราซื้อมาแล้วเราไม่เคยอ่านเลยอย่างน้อยเรารู้สึกว่าเราก็ได้หยิบเขาขึ้นมาปัดฝุ่นเนาะแบบว่าแต่งตัวให้เขาสักหน่อยแล้วก็ได้อ่านเขานิดๆหน่อยๆไม่ให้เขารู้สึกเหงาเกินไปหรือแบบโดนทอดทิ้งเกินไปหนังสือพวกนี้แหละคือหนังสือที่เราจะคุยกันเยอะๆในซีรีส์นี้ที่ชื่อว่าเฮ้ยฉันมีเล่มนี้ที่บ้านด้วยว่ะแก แต่สำหรับแบบก่อนจะแยกย้ายจากกันไปเนี่ยอยากคุยเรื่องนี้อยากชวนคุยถึงบทกวีรัก คำถามคือแกนานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้อ่านบทกวีรักชีวิตน่ะ นึกออกนะเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนๆโจรุ่นเราแถวๆมันก็เป็นผู้บริหารเป็นแบบ ทำอะไรใหญ่โตไปหมดละการได้กลับมานึกถึงเรื่องรักวัยเด็กนานๆครั้งเฮ้ยมันสดชื่นเว้ยบอกเลยว่าตั้งแต่หยิบเก็บฝันมาเนี่ยชีวิตวันนี้มันสดชื่นมากมันแบบว่าเฮ้ยเราเคยมีเวอร์ชั่นนี้ว่าเวอร์ชั่นแบบว่า มันมีกรนึงอะอยากอ่านให้ฟังอยากหาให้เจออยู่ไม่เคยคิดง้อใครแต่ใช่ว่าจะไม่รักไม่ห่วงเสแสร้งทำใจแข็งแต่เธอจงรู้ไว้เถอะว่าจริงๆก็มีหัวใจแม้ <laughs> อยากบอกจังว่าดีใจทำไมล่ะเหรอไม่รู้สิไม่รู้จริงๆอยากพูดอยากระบายแต่มิอาจทำได้อย่างที่ใจอยากได้แต่อมยิ้มยิ้มอยู่คนเดียว โอ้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 นะน้องโจ้ <laughs> แหมอันนี้ทุกอนูของเม็ดทรายแฝงไว้ด้วยช่องว่างแห่งอากาศเฉกเช่นทุกอนูของเม็ดรักแฝงไว้ด้วยความเศร้าและเปล่าเปลี่ยวใจโอ้โห มึงจะเศร้าอะไรกันนักหนาอีโจ้แบบว่าเก็บฝันภาพมันจะแบบว่าฝันชอบภาพปกมากๆมากระดับที่ในหัวจะคิดถึงภาพนี้บ่อยๆภาพเวลาพูดว่าความฝันนะจะนึกถึงภาพนี้เลยแล้วชื่อหนังสือคิดดูดิเก็บฝันนะมันเหมาะกับเก็บความฝันของเรามาเล่าให้ทุกคนฟังว่าโจ้เคยมีชีวิตแบบนี้ว่าโอ้อันนี้ยาวอ่านเนอะขอเก็บไว้ใน YouTube หน่อยถนนสายรุ้งเอยยายเจ้ามิงามเหมือนเคยถามเจ้าฟากฟ้าก่อนเคยสดใสสุดสวยบัดนี้ยายอ้างว้างและท้อถอยถามนกตัวน้อยเจ้าก่อนเคยร้องเพลงจับใจบัดนี้ยายกลับเงียบหงอยฝากถามเดือนดาวลอยแสงฉายที่งามกลับพลอยเศร้าสร้อยเหลือไว้แต่หยดน้ำตาท้ายสุดเจ้าย้อนถามข้าว่าเหตุใดนาตัวข้านี้ยายเปลี่ยนไปเพราะคำว่ารักนะสิบอกให้หาไม่มีใครช่วยปลอบโยนใจปล่อยให้กาลเวลารักษาแผลใจให้กลับสู่ข้าคนเดิม <laughs> บอกแล้วใช่ป่ะโตแล้วอะหาบทกวีรักมาอ่านบ้างก็ไม่เลวเนาะขอบคุณอะไรก็ไม่รู้อะขอบคุณความดีที่ไปจัดชั้นหนังสือแล้วหนังสือเล่มนี้แม่งร่วงมาเว้ยหามาตั้งนานว่าอยู่ไหนประเด็นคือเก็บผิดชั้นแค่นั้นแหละปกมันคล้ายๆกันมันควรจะแบบว่าอยู่ชั้นหนังสือบทกวีแต่ว่ามันไปปนอยู่กับชั้นหนังสือแบบเรื่องสั้นรักโรแมนติกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าหาไม่เจอแค่นั้นแหละโหยดีใจอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือคราวต่อไปจะเอาเล่มอื่นๆซึ่งเจออีกหลายเล่มซึ่งแบบว่าน่าสนุกทั้งนั้นเลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนอะว่าเล่มเนี้ยใครเคยอ่านบ้างถ้าใครเคยอ่านคอมเมนต์หน่อยเนาะ อีกหนึ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์เนี้ยนี้เลยเนี่ยการเจอหนังสือเล่มเก็บฝันแล้วก็เอามาคุยหน้ากล้องเนี่ยคือต่อไปเราจะเขียนลงไปในหนังสือเยอะขึ้นเรารู้สึกว่าตัวหนังสือที่อยู่ข้างๆตัวพิมพ์อะที่เป็นลายมือของเราอะเชี่ยมันมีค่าเว้ยมันแบบว่ามันทำให้เราย้อนนึกถึงตัวเราว่าเราเป็นใครเราเคย in love กับอะไรแบบนี้ด้วยเนอะเด๋อดาแบบนี้เนอะในเวลาเดียวกันก็สดใส อ่อนเยาว์อ๋อเรามีจิตใจหัวใจที่น่ารักอะตอนเด็กๆอะชอบตัวเองเวอร์ชันนี้มากใครจะว่าไงไม่รู้แต่ว่าฉันชอบโจ้เวอร์ชันเขียนกลอนเนี้ยมากๆเชื่อว่าเราเขียนกลอนแบบเนี้ยอยู่เต็มไปหมดในหนังสือเก่าๆซึ่งเดี๋ยววันไหนเจอเล่มไหนมาพลิกๆแล้วอ่านเจอแล้วเดี๋ยวมาอ่านกันแต่ว่าซีรีส์เนี้ย อยากจะสลุดบูชาหนังสือเหล่านี้ หนังสือซึ่งแบบว่าผ่านกาลเวลาบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นหนังสือที่เราไม่เคยอ่านเลย แต่เราซื้อเก็บไว้ทำไมวะ ก็ได้เวลาทลายกองดองอะเอาง่ายๆ 2 หรือเป็นหนังสือที่เคยอ่านแต่ลืมไปแล้ว หนังสือที่เคยอ่านแต่ลืมไปแล้วก็เท่ากับไม่เคยอ่านนั่นแหละ หรือ 3 หนังสือที่แบบเราคิดถึงมากๆ อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งเอามาเล่าใหม่ในวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็โปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ บ๊ายบายนะ